เดี๋ยววันนี้เราก็มาดูองค์นี้ต่อเลยเอาใจเพื่อนๆที่เล่นเบญจะเลยนะครับนี่แกะนี่ดูง่ายนะครับ ดูง่ายนี่ก็เม็ดขนุน เม็ดขนุนนะครับ ก็เอาผ่าที่ดูง่ายๆแล้วก็ผ่านการใช้มาบ้างเล็กน้อย นะครับตามกาลเวลามาให้ชมกัน เดี๋ยวเอาออกจากตลับนี่ นะฮะ นะครับนี่ครับดูง่ายๆเลยนะฮะ ดูง่ายนะครับ บางคนบอกดูยังไงดูง่ายคือมันต้องใช้การเรียนรู้สักพักหนึ่งนะครับถึงจะอันนี้นะฮะด้านบนเนี่ยมีรอยทุกองค์นะครับมาเป็นแม่พิมพ์เขานะฮะ ขอบ มาฮะ ด้านนี้มีเนื้อ เกินสองขยักตรงนี้ สองขยักนะฮะแล้วก็อันนี้คือสุดพิมพ์ละเวลากดเนื้อเขาจะปิ้นนิดนึงบางอันก็ปิ้นยาวมาเลยนะครับอันนี้สุดเนื้อละ สุดเนื้อ อันนี้เขียวนะฮะเผาเกิดจากการเผานะฮะไม่ใช่รอยซ่อมอะไรเขียวเผานะฮะ แล้วก็ นิ้วโป้ชัดเจนนะครับนิ้วโป้ชัดเจนเลย นะฮะนิ้วโป้ชัดเจน แล้วก็น่องมีสะดือเห็นไหมสะดือ นะครับหัวไหล่ให้ใหญ่คือพระประเภทนี้ก็คือพระที่ สุโขทัยนี่นะฮะ ยืนสุโขทัยกับกำแพงเพชรเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นอาณาจักรที่ติดต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพระหลายๆชนิดพระบูชาพระเครื่องเนี่ย ก็มีความคล้ายคลึงกันมาก นะครับเป็นประโยชน์ต่อการศึกษามากเลยสองเมืองนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นการ กดด้วยมือนะครับกดด้วยมือ เนี่ยมันจะมีริ้วรอยพวกนี้สำคัญนะครับริ้วรอย ความโบราณของพระก็ดีแล้วก็ คาบความเก่าความโบราณตรงนี้ก็ดีนะฮะตรงนี้ใช้วิเคราะห์ได้นะครับตรงนี้เกิดจากดินเริ่มแห้งนะครับก่อนที่จะกดพิมพ์ พอกดลงไปก็เลยเกิดการปริการแตกในแนวตั้ง อันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะครับจะไม่มีแตกแบบแนวนอนอย่างนี้ไม่มีนะครับแตกตั้งๆอย่างนี้ นะฮะ แล้วน่าจะเป็นรูป ไข่กลมเลยฮะแล้วมีคางเล็กๆนิดนึงนะฮะแล้วก็มีหูสองข้าง มีสองแม่พิมพ์เท่านั้นนะครับ เม็ดขนุนมีแต่พิมพ์ใหญ่นะครับสองบล็อกก็คือมีหูสองข้างกับมีหูข้างเดียว นะครับพระกันเนี่ยข้างเดียวก็มีสองข้างก็มี นะฮะไอพิมพ์เล็กๆเนี่ยส่วนตัวแล้วดูแล้วยังมีคนถามเข้ามานะฮะส่งเข้ามาเยอะว่าทำไมไม่เช่า คือการเช่าพระเนี่ยเราต้องเอาหลักของเราเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องไปตามใครนะครับ เนี่ย เขม่าพวกนี้นะครับความเก่าเขม่าที่ติดกับเนื้อดินพวกนี้สำคัญเลยนะครับถ้าใครจับจุดได้นะครับใคร ดูได้ก็มีโอกาสดูพระแท้ได้นะครับเช่าหาได้